สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการฝึกกีตาร์ fingerstyle เพลงติดฝนจากวง PiXXiE นะครับสำหรับคนที่ต้องการฝึกเพลงนี้นะครับ เตรียม capo ไว้ 1 อันนะครับสำหรับทับ fret ที่ 2 ตั้งสายตรงกับแอป tuner แบบมาตรฐานแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับ จากไกด์ที่ผมเล่นให้ดูผมใช้ความเร็ว metronome ตั้งไว้ที่ 60 BPM เปิดไกด์เป็นจังหวะ 3 พยางค์นะครับแล้วก็ปรับค่า accent ทุกจังหวะเวลาเราเปิดนะครับ เสียงมันก็จะดังแบบนี้ มันจะมีเสียงติ๊กก็คือเป็นจังหวะตบของจังหวะที่ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็เสียงตอกซึ่งเป็นสัดส่วนย่อยของจังหวะ 3 พยางค์ถ้าเทียบกันกับการนับนะครับก็เป็น one and a two and a three and a four and a one and a two ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ฝึกอ่าน tab แกะ tab จนเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมใช้ metronome เป็นตัวช่วยในการฝึกทักษะความสม่ำเสมอของจังหวะ 3 พยางค์นะครับ เพลงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วก็จะค่อนข้างไปได้เร็วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานหรือว่ามือใหม่ที่เพิ่งฝึกเล่น fingerstyle ก็มาปรับพื้นฐานไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ เมื่อเราทับ capo fret ที่ 2 แล้วสายที่ 6 นะครับ อันนี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับ อ่าน tab ประกอบไปด้วยเลยนะครับ สายที่ผมดีดเนี่ยสายที่ 6 มันจะมีไฟกระพริบเห็นไหมครับ ตามเส้นของ tab เลยก็คือเส้นด้านล่างสุด สายที่ 5 สายที่ 4 สายที่ 3 สายที่ 2 แล้วก็สายที่ 1 เอาละครับ สังเกตที่มือขวานะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ ผมใช้นิ้วโป้งดีดเบส 3 เส้นบนนะครับ แล้วก็นิ้วชี้ 3 กลาง 2 นาง 1 จะประจำไว้แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ ห้องแรกจะมีตัวหยุดมา 3 จังหวะแล้วเราจะเข้าไปในจังหวะที่ 4 นะครับ ที่เราจะต้องดีด สังเกตจังหวะที่ 4 ก็จะมีหางตัวโน้ตที่เป็นเขบ็ต1ชั้น ก็คือ 3 พยางค์3สัดส่วนใน 1 จังหวะ วิธีการนับจังหวะนี้ก็คือ four and a นะครับ จังหวะตบแล้วก็จังหวะยกเนี่ยให้เราแบ่งความสม่ำเสมอให้ได้ 3 โน้ตใน 1 จังหวะก็คือ four and a one นะครับ ฝึกนับแบบนี้นะครับ one and a two and a three and a four and a one จังหวะนี้ตำแหน่งที่เราจะต้องเล่นนะครับ ในจังหวะที่ 4 เนี่ย จังหวะนับ four นะครับ เราจะดีด 2 เส้นสายเบสเส้นที่ 6 แล้วก็มือซ้ายเนี่ยเราใช้นิ้วนางที่เป็นจุดสีประจำตำแหน่งสีแดงแทนนิ้วนางนะครับ อยู่สายที่ 6 เฟสที่ 3 แบบนี้ กับสายเปล่าเส้นที่ 3 เราใช้นิ้วชี้ดีดที่ผมบอกไปแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ ส่วนสำหรับใครที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็กดเลื่อนไปฝึกตามตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูในสเต็ปถัดไปได้เลยนะฮะสำหรับมือใหม่มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะแทนจุดสีประจำตำแหน่งนิ้วแบบนี้นะครับ นิ้วชี้แทนสีเขียว นิ้วกลางแทนสีเหลือง นิ้วนางแทนสีแดง แล้วก็นิ้วก้อยจะแทนสีน้ำเงิน เพลงนี้ใช้ทั้งหมด 4 จุดสีเลยนะครับ ในจังหวะที่ 4 ก็คือนับ 4 ดีดพร้อมกัน แล้วย้ายนิ้วโป้งไปไว้สายที่ 5 แล้วก็นิ้วชี้อยู่สาย 3 เหมือนเดิมนะครับสำหรับมือขวา ส่วนมือซ้ายนิ้วกลางมากดเฟสที่ 2 สายที่ 3 แล้วก็ดีดพร้อมกับสายเปล่าเส้นที่ 5 ในสัดส่วนที่นับ and นะครับ สัดส่วนที่นับ a แล้วก็ลงนิ้วนางลงไปกับนิ้วชี้สายที่ 2 เฟสที่ 1 นะครับ นิ้วนางจะอยู่สายที่ 5 เฟสที่ 3 ลองเล่นรวมกันแบบนี้ four and a แล้วก็ในคอร์ด C นะครับ คอร์ด C เนี่ยเราจับเป็นคอร์ด C ธรรมดาเลยนะครับ แล้วเราก็ดีดไปพร้อมกันเลย 4 เส้นสายที่ 5 3 2 1 ดีดขึ้นมาแบบนี้เลย หรือจะดีดอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องดีดนิ้วกลางนะครับ ดีดนิ้วโป้งชี้นางก็ได้แบบนี้ ได้เสียงประสานที่น้อยลง แต่ว่าได้โน้ตทำนองที่ชัดเจนขึ้น นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น four and a one นะครับ four and a one four and a one นะครับ ฝึกนับแบบนี้แล้วก็ลองดีด four and a one เอาละครับสำหรับมือใหม่กดหยุด stop video นะครับ ฝึกซ้อมแค่นี้นะครับ เอาให้คล่องๆเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อมาจนถึงคอร์ด C ในห้องถัดไป สเต็ปต่อไปนะครับ ในห้องที่2เนี่ยทำนองจะเป็นแบบนี้ จะเชื่อมต่อไปหาคอร์ด E minor 7 เทคนิคการเล่นนะครับสำหรับมือใหม่ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลย จับคอร์ด C เสร็จแล้ว ในจังหวะที่ 2 เราจะ ดีดพร้อมตบแบบนี้นะครับ เราจะใช้นิ้วชี้กลางนางเนี่ย สะบัดไปเลยก็ได้นะครับ ลองฝึกทำแบบนี้ อันนี้ก็คือดีด อันนี้ก็คือตบนะครับ ตบนิ้วโป้งลงไปให้โดนสายที่ 5 นะครับ แล้วก็ตรงสันนิ้วโป้งฝั่งนี้นะครับ ก็ไปอุดสายที่ 6 ไว้ก็ได้นะครับ เวลาเราตบก็จะ ได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ ขยับข้อมือขึ้นมา แล้วก็ลองฝึกตบลงไปแบบนี้ แล้วเราก็เพิ่มการดีดนะครับ จับคอร์ด C แล้วก็ตบ C ตบเทคนิคนี้จะใช้ได้บ่อยเลยนะครับ เราจะเล่นเป็นริทึมก็คือดีดคอร์ดประกอบร้องก็ได้ ก็ใช้เทคนิคนี้ ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป อันนี้ก็คือ pattern ง่ายๆนะครับ หรือว่าเราจะดีดแบบ แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเล่นประกอบร้องนะครับ อันนี้เป็นแนว Fingerstyle ก็จะใช้เทคนิคที่เยอะกว่านะครับ ก็คือดีดทำนองไปด้วย ดีดคอร์ดไปด้วย มาฝึกกันต่อนะครับ ในจังหวะที่ 2 พอเราฝึกตบได้แล้ว เราก็ดีดเบสในสัดส่วนนับ and แล้วก็นิ้วชี้สัดส่วนนับ a แล้วก็จังหวะที่ 3 เราจะดีดนิ้วกลางกับนิ้วนาง ซึ่งคอร์ดมือซ้ายเนี่ยเราจับรูปคอร์ดไปเลย แล้วก็จะมีนิ้วที่เราจะขยับเป็นทำนองในจังหวะที่ 3 เนี่ยสัดส่วน and a นะครับ แล้วก็ four จังหวะที่ 4 ก็ ตบลงไปนะครับ ใช้นิ้วกลางเนี่ย ดีดลงไปแบบนี้ ให้มันโดนสายที่เท่าไหร่เอ่ยในแท็บที่เป็นเลข0ก็คือสายที่ 3 กับสายที่ 2 ที่เรากดด้วยนิ้วก้อยลงไปแบบนี้ จุดสีน้ำเงินแทนนิ้วก้อยนะครับ สังเกตที่เลข 3 จะมีจุดสีน้ำเงินนะครับ ในจังหวะที่ 4 ก็เป็น four and a นะครับ ก็จะใช้นิ้วกลางดีดทั้งหมดเลยนะครับ ในจังหวะนี้เล่นรวมกันก็จะเป็น one แล้วก็จังหวะที่ 2 two and a จังหวะที่ 3 three and a แล้วก็จังหวะที่ 4 four and a แล้วก็ไปคอร์ด E minor 7 กดหยุด stop วิดีโอนะครับ ย้อนกลับไปฝึกแกะทีละจังหวะนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูทีละจังหวะ จังหวะที่ 1 ดีดคอร์ด จังหวะที่ 2 นะครับ ตบลงไปแบบนี้ two and a จังหวะที่ 3 three and a นะครับ แล้วก็จังหวะที่ 4 four and a เล่นรวมกัน แล้วก็ไปคอร์ด E minor 7 ใครตามไม่ทันก็ใจเย็นๆนะครับ กดหยุดกดย้อนไปเล่นเอาทีละจังหวะนะครับ ฟังจากที่ผมอธิบายไปด้วยก็ได้นะครับ ห้องถัดไป E minor 7 ก็ดีดสายเปล่าทั้ง 2 เส้นก็คือสายที่ 6 กับสายที่ 1 เลข 0 ก็คือดีดสายเปล่าไปเลย จังหวะที่ 2 ตบลงไปจังหวะ and ก็คือดีดนิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วชี้สัดส่วน a เล่นรวมกันเป็น one two and a แล้วก็จังหวะที่ 3 three and a ก็คือดีดสายเปล่า แล้วก็นิ้วก้อยในสัดส่วน and กดที่สายที่ 2 เฟสที่ 3 แล้วก็นิ้วชี้ สายที่ 2 เฟสที่ 1 แล้วจังหวะที่ 4 จะคล้ายๆกันกับของห้องก่อนหน้านี้ก็คือ ตบนะครับ แล้วก็ดีดนิ้วชี้ในสัดส่วน and แล้วก็นิ้วโป้งในสัดส่วน a เล่นจาก E minor 7 ไปหา D minor 7 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเล่นตั้งแต่ห้องแรกเลยนะครับ มาหา D minor 7 ให้ดูแบบช้าๆ แล้วก็เอามานั่งฝึกเชื่อมต่อกันนะครับสำหรับ 2 คอร์ดแรก one two three four and a one เอาละครับ คอร์ด D minor ก็จะเล่นเป็นทำนองนี้ ก็ไปหาคอร์ด G ตรงคอร์ด D minor 7 นะครับ กดเป็นรูปคอร์ด D minor ไปเลย แล้วคราวนี้เราจะยกนิ้วนางออกเพื่อเล่นเป็นสำเนียงแบบนี้ นะครับ จะเรียกว่าเป็น hammer on นั่นเอง ในสายที่ 2 เราจะดีดไปก่อน โดยที่ยกนิ้วนางไว้เราเคาะนิ้วนางลงมาในจังหวะตบของจังหวะที่1นะครับ ให้มันได้ยินเสียง เลียนแบบสำเนียงร้องนั่นเอง ฝนนะครับ ฝน เสียงเอื้อน ถ้าเราเล่นตรงๆก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ แต่มันก็จะแข็งๆทื่อๆ ถ้าเราเลียนแบบเสียงร้องก็จะเป็นแบบนี้ เอาละครับ มันก็จะมีเทคนิคการ ดีดแล้วก็หยุดเสียงนะครับ สังเกตที่มือซ้าย ผมจะดีดไปก่อนให้มีเสียง แล้วก็มือซ้ายเนี่ย หยุด อันนี้ก็คือทำเสียงสั้น เรียกว่าเป็น staccato นะครับสำหรับมือใหม่ไม่ต้องทำเสียงสั้นก็ได้ ลองเล่นประคองไปทั้งเพลงให้ถนัดก่อน แล้วพอเราเล่นจนถนัดแล้วเราค่อยมาฝึกเทคนิคนี้เพิ่ม มันก็จะเป็นเทคนิคที่ต่อยอดจากเดิมนั่นเอง เอาละครับ มาดูจังหวะที่ 1 สัดส่วน and ก็คือยกนิ้วนางออกนะครับ แล้วก็สัดส่วน a ก็คือดีดนิ้วชี้มือขวา นิ้วมือซ้ายเรากดรอไว้อยู่แล้ว แล้วคราวนี้เราก็ลอยนิ้วไว้แบบนี้ แล้วเราก็ ดีดนะครับ ใช้นิ้วกลางดีดพร้อมกับตบแบบนี้ แล้วก็นิ้วชี้สัดส่วน and นิ้วกลางสัดส่วน a นะครับ จังหวะที่ 3 เล่นเหมือนจังหวะที่ 1 นะครับ ก็จังหวะที่ 4 เล่นเหมือนจังหวะที่ 2 นะครับ เล่นวนเป็นแบบนี้ 2 รอบ นะครับ แล้วก็มาคอร์ด G ซึ่งนิ้วนางเนี่ยเราจะกดยกกดยกตรงนี้อยู่แล้วนะครับ พอมาคอร์ด G ปุ๊บเราก็ย้ายแค่นิ้วกลางมาไว้สายเบสแบบนี้ แล้วก็ดีด3เส้นสำหรับคอร์ด G ก็คือสายที่ 6 แล้วก็ 3 กับ 2 คอร์ด G จะเล่นเป็นทำนองนี้ เอาละครับ ผมจะเล่นให้ดูแค่ 3 จังหวะ เพราะว่าจังหวะที่ 4 เนี่ยมันก็จะเป็นทำนองขึ้นต้นเหมือนห้องที่ 1 เลยนะครับ คอร์ด G จับแบบนี้จังหวะที่ 1 บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ค้างไว้นะครับในสัดส่วน and เนี่ยเป็นการเชื่อมเสียงสังเกตตัวโยงนะครับ ตัวโยงตัวนี้เรียกว่า tie นะครับ ก็คือการเชื่อมหางเสียงให้มีค่าความยาวของเสียงยาวขึ้นไปในสัดส่วน and แล้วก็สัดส่วน a ก็ดีดเบสนะครับ ก็คือย้ายนิ้วโป้งไปดีดสายที่ 4 แบบนี้ แล้วก็จังหวะที่ 2 นะครับ เราก็ ตบลงไปแบบนี้ แล้วก็เบสสัดส่วน and แล้วก็นิ้วชี้สัดส่วน a นะครับสายที่ 3แล้วก็จังหวะสุดท้ายก็คือจังหวะที่ 3 เนี่ยเราก็จะเล่นแบบนี้ นะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็หยุดเสียงนิดนึง นี่แบบนี้นะครับ เป็น staccato ถ้านับจังหวะรวมกันก็เป็น one a two and a three แล้วก็ เอาละครับ มาที่ห้องที่ 7 เลยนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันก็คือ E minor 7 เนี่ย ในจังหวะที่ 3 นะครับ ที่เป็นทำนองนี้ ก็คือใช้นิ้วก้อยเนี่ย เราจะสไลด์ก็ได้หรือดีดตรงๆก็ได้ แล้วก็สายเปล่าสัดส่วน and แล้วก็สัดส่วน a นิ้วชี้ แล้วก็ลงนิ้วก้อยไปไว้ในสายที่ 2 เฟสที่ 3 แล้วก็ตบลงไปแบบนี้นะครับใช้นิ้วกลางนะครับ ดีดแล้วก็นิ้วโป้งตบแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วก้อยขึ้นมา นิ้วชี้เรากดรอไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องยกออก แล้วก็สัดส่วนอะแบบนี้เล่นรวมกัน แล้วก็ เอาละครับ ตรงคอร์ด D minor 7 เล่นเหมือนเดิมเลย แต่เปลี่ยนจากที่เรา hammer on นิ้วนางก็เปลี่ยนเป็นนิ้วก้อยแบบนี้ ที่ให้เปลี่ยนเป็นนิ้วก้อยเพราะว่ามันจะเป็นการใช้นิ้วเชื่อมต่อไปหาคอร์ด G ของห้องถัดไป แบบนี้นะครับ สังเกตที่ห้องถัดไปคอร์ด G ใช้นิ้วก้อยกดตรงเฟสที่ 3 สายที่ 2 นะฮะ จากเดิมเนี่ยเรากดแบบนี้ แต่คราวนี้ห้องนี้เราจะใช้นิ้วก้อยเล่นเป็นแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะใช้นิ้วกลางกับนิ้วชี้เนี่ยมาเดินทำนองนั่นเองในจังหวะที่ 3 กับจังหวะที่ 4 การเรียบเรียง fingerstyle มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิ้วที่กดคอร์ดใช้คอร์ดเดิมแต่เปลี่ยนรูปนิ้วนะครับเพื่อให้เราสามารถใช้นิ้วอื่นๆเนี่ยมาเล่นทำนองได้อย่างครบถ้วนนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือคอร์ด G สำหรับก่อนจบ มาดูตรงจังหวะที่ 4 เลยนะครับ จังหวะที่ 4 เนี่ย เราก็จะดีดใช้นิ้วกลางดีดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะกดนิ้วก้อยสายที่ 2 เฟสที่ 3 ใช่ไหมครับ นิ้วนางเนี่ยมือซ้ายกดเป็นเบสไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสัดส่วน and เนี่ยเราจะดึงขึ้นมาแบบนี้ เราจะตบลงไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วก้อยกดนิ้วชี้ ก็ กดนิ้วกลางนะครับ สายที่ 3 เฟสที่ 2 แล้วก็ดีดนิ้วชี้มือขวา เล่นรวมกันเป็น เอาละครับ อันนี้ก็คือของจังหวะที่ 4 ฝึกแกะจังหวะอื่นๆก็คือจังหวะที่ 1 one two and a three and a four and a แล้วก็คอร์ด C เห็นไหมครับ มันก็จะเชื่อมนิ้วมันจะเชื่อมกันเห็นไหมครับ มือซ้ายเปลี่ยนเป็นคอร์ด C ปุ๊บ นิ้วนางก็จะย้ายมาสายที่ 5 เฟสที่ 3 นิ้วกลางก็จะไปรอสายที่ 4 เฟสที่ 2 เล่นคอร์ด C ก่อน one a two and a three เอาละครับคอร์ด C ก็ลองแกะกันดูนะครับใน 3 จังหวะนี้ จังหวะที่ 4 ก็เป็นจังหวะหยุดก็จบเพียงแต่เท่านี้เลยนะครับสำหรับเพลงง่ายๆ คอร์ดง่ายๆ ในแบบ Fingerstyle นะครับสำหรับเพลงติดฝนจากวง PiXXiE นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะหัดเริ่มเล่น Fingerstyle เอาท่อนสั้นๆสำหรับท่อนฮุกนี้มาฝึกให้เกิดความคุ้นชินถนัดชิน แล้วก็เล่นไปจนเกิดทักษะที่มีความชำนาญนะครับ มันจะสามารถต่อยอดไปได้อีกหลาย ๆ รูปแบบ อย่างถ้าเราจะเล่นเป็น Percussive เอาละครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเล่นแบบ Percussive มันก็จะต่อยอดจาก Fingerstyle ง่ายๆ นั่นเอง พอเล่นเป็น Percussive มันก็จะดูยากขึ้นไปเลยในอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้ลองฝึกเพลงนี้กันดูนะครับ ฝึกให้จนชำนาญไปเลย แล้วก็มาฝึกเทคนิค Percussive เพื่อเอามาใช้เล่นต่อยอดกับเพลงนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ แล้วสำหรับคนที่ต้องการเรียนปรับพื้นฐานด้วยระบบ coaching นะครับ ระบบ coaching ก็จะเป็นการสอนแบบตัวต่อตัวให้คำแนะนำเป็นรายบุคคลนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจ pattern ของตัวเอง ว่าระดับอย่างเราเนี่ยประสบการณ์แบบเราจะฝึกต่อยอดจากทักษะเดิมหรือว่าความเข้าใจเดิมต่อไปได้อย่างไรนะครับ เป็นการเรียนการสอนแบบตัวต่อตัวนะครับ ในระบบแบบออนไลน์ ก็จะมีการให้คำแนะนำแล้วก็จะมีระบบการตรวจการบ้านส่งการบ้านเพื่อให้ผมเนี่ยสามารถให้คำแนะนำหรือว่า coaching แบบรายบุคคลได้ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ฝึกด้วยตัวเองแล้วมันไม่สำเร็จสักที เพราะว่าเราไม่รู้แนวทางหรือว่า pattern ของตัวเองว่าจะต่อยอดไปได้ด้วยตัวเองได้อย่างไรนะครับ ก็สนใจก็สมัครเรียนจากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ แล้วผมก็มีสินค้าอันนี้ก็คือเสื้อของ Nasorn นะครับ มีโลโก้ Nasorn เป็นเสื้อผ้าไหมอย่างดีนะครับ อันนี้ก็มีจำหน่ายด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะสนับสนุนช่อง Nasorn ก็สามารถสั่งซื้อเสื้อหรือว่า capo หรือว่า pick กีตาร์ก็ได้นะครับสำหรับกีตาร์ตัวที่ใช้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมสั่งผลิตขึ้นมานะครับ ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ก็ใครที่สนใจอยากได้กีตาร์สวยๆแบบนี้เสียงดีๆแบบนี้ก็ติดต่อมาขอซื้อได้นะครับ จากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ